เขาคอกแก้วทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์อั่นเจ้าของฟาร์มแพะเด้อมื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มแพะ อั่นแพะใกล้คลอดสิมีอาการจั่งใด ห่าพี่น้องมือใหม่อยากรู้ว่าแพะใกล้คลอด มันเป็นแบบใดเดี๋ยวไปถามเจ้าของฟาร์มเลยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะกำลังเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
กำลังไล่แพะเขาคอก
อ๋อนี่ว่าสิมา
ขังมันไว้สิไปธุระนะ
อ๋อว่าสิ อั่นมาเบิ่งแพะใกล้คลอดว่าอยู่นี่ฟาร์มนี่มีแพะท้องอยู่หลายตัวก็เลยว่าสิมาเบิ่งว่าให้ท่านผู้ชมเพิ่นหาคนใดมือใหม่เพิ่นอยากอั่นเพิ่นสังเกตบ่ทันได้เป็นน่ะนะก็เลยสิมาสัมภาษณ์ว่ามันเป็นแบบใดตัวใดล่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้พี่น้องนี่ล่ะตัวนี้
นี่ อืมเบิ่งนมมันนั่น
สังเกตตรงไหนแหน่ก็นมติ
อืมสังเกตนมมันเดี๋ยวท้องมันเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวท้องมันลงแล้วนั่น
นี่เบิ่งนมพี่น้อง อืมท้องมันเริ่มลงแล้ว
ประมาณจักสิบมื้อนี่ล่ะก็สิออก
อืมนี่นี่เบิ่งนมเด้อพี่น้องเบิ่งนม
นมมันไข่แล้ว
นมไข่ขากะจางๆแม่นบ่
อืม
ไอ้นี่เป็นแบบนี้ล่ะนี่ขากะจางๆแหน่จักหน่อยนี่ประมาณสิบกว่ามื้อเพิ่นว่าผสมตั้งแต่มื้อใดล่ะนี่
เดือนแต่ว่าเดือนกันยา
ประมาณเดือนกันยา
อืมสิบเก้ากันยา
สิบเก้ากันยาครบขวบก็สิ
สิ้นเดือนนี้แหละ
อืมมันแผลมันมันใช้เวลาตั้งท้องจักเดือนน่ะ
ห้าเดือน
ห้าเดือนห้าเดือนเด้อพี่น้องอันนี้สี่เดือนเกือบห้าเดือนแล้วก็สิมี
นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งท้องคือกัน
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งก็ท้องคือกันนี่ขังคอกแยกไว้ให้กินหญ้ากินอาหารอยู่ในคอกเพิ่นว่าตัวนี้ก็ยังน้อยๆอยู่ใกล้ๆกับผสมแล้วล่ะนี่พ่อพันธุ์เพิ่นนี่รอบ่นี่พวก <laughs> พ่อพันธุ์เพิ่น
กวนตะคนล่ะนี่หน้ามึนไง
นี่แหละพี่น้องแพะใกล้คลอดก็สังเกตบ่ยากดอกพี่น้องเดี๋ยวอั่นเบิ่งทรงเพิ่นนี่ท้องก็ใหญ่ๆขี้โผใหญ่ๆนี่ล่ะกินก็กินเก่งอยู่นี่อันนี้อันนี้
นมตึงนมจาง
เอออันนี้แพะแม่ลูกเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันก็ตื่นเราคือกันเนาะมันก็หันดากหนีมันว่าเรามาเบิ่งหยังมันเนาะเบิ่งนมมันพี่น้องนมยานเต็งเลงเดะเดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆอืมนี่อืมนมสังเกตก็สังเกตได้แต่นมนี่บ่นมกับอิหยังอีกบ่
สังเกตแต่นมมันแหล้วเพราะว่ามันเริ่มตึงเริ่มไข่มัน
อืม
แล้วรอสิออกแล้วมันก็มีน้ำออกบ่เกินสามมื้อก็ออก
อ๋อ ก็สิคล้ายๆกับงัวล่ะเนาะ
อืม
คล้ายๆกับงัวกับหยังล่ะพี่น้อง
มันสิออกมันก็สิควดสิฮ้องดอก
อืม มันอาการมันสิออกมันก็สิควดเนาะ
อืม ควด
ถ้ามันได้
ฮ้องเจ็บท้องปวดท้องมัน
ถ้าได้เจ็บท้องก็คือออกมื้อนั้นล่ะ
อืม
อืม
ก็สิรนๆคืองัวล่ะพี่น้อง
อืม
อาการคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็สังเกตเบิ่งนมเบิ่ง
ส่ำงัวน้อยตัวหนึ่ง
เออ ส่ำส่ำคือกันกับงัวนั่นล่ะ
เลี้ยงคืองัว
แต่ถ้าพี่น้องคนใด อั่น ผสมเองก็ ก็สิรู้มื้อรู้หยังอยู่ มื้อออกก็สิประมาณห้าเดือน เราก็สิพอเฝ้าระวังไว้ได้อยู่เนาะ แต่ว่าจั่งเราซื้อมาท้องเราก็ต้องสังเกต
สิได้บ่ถูกตั๋วถ้านมใหญ่
อืม ต้องสังเกตเอาว่ามันท้องแท้บ่ มันหยังแท้บ่ เราก็สังเกตนมมันล่ะพี่น้อง นมใหญ่ใหญ่นมตึงตึง
ท้อง เดือนสองเดือนบ่มีนมดอก
อืม
ปกติถ้าสามเดือนขึ้นไปนี่นมมันสิใหญ่
ถ้ามัน
อืมสามเดือนนี่นมมันสิไข่เริ่มไข่แล้ว
อืม
ไปซื้อมาจากทางอื่น
เออ ถ้าเราซื้อมาจากคอกทางอื่นเขาว่าท้องเดือนสองเดือนก็บ่ทันได้มีอาการอิหยังเนาะ เพิ่นว่า
สังเกตบ่ได้
สังเกตบ่ได้
สามเดือนนี่ค่อยสังเกตได้
อืม เพิ่นว่าสามเดือน
นมเริ่มไข่
สามเดือนนมก็สิเริ่มไข่เริ่มตึงเพิ่นว่า สี่ห้าเดือนก็เริ่ม
เอ้า เอ้า
ขาจ่าง ย่างขาจ่างจ่างเพิ่นว่า นี่ล่ะคือจั่งตัวนี้มันย่างมันก็สิย่างจ่างจ่าง ชื่อหยังล่ะแพะตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ
โอ้
เออ ชื่อมันโถตัวนี้ อั่น แพะฟาร์มนี้นี่มีชื่อทุกตัวเดะพี่น้อง นี่มันโถ ตัวพู้นพระเอกก็
สตางค์
เรียน เรียน
<laughs> เออ พ่อพันธุ์ชื่อว่าบักเวน นี่ก็ นี่ก็ผักกาดกับบักดอลลาร์เด้อพี่น้องนี่ เพิ่งคลอดนี่สองตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นมันเผาล่ะวะนี่ มันเผา มังคุด มันแก้วพู้น มีทุกชื่อเดะ เดี๋ยวมาใหม่ใหม่เราก็สิจำหน้ามันบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็มันสิมีเอกลักษณ์ของเขาดอก จั่งตัวนี้ เขาสิกุด <laughs>
เขา เก่งหลาย มึงลูกมันดิ้นออกไปเลียงยิงเลย
ไส
ท้องเปียออกไปเลยพุ่น
นั่นพี่น้อง มันดิ้นเห็นบ่ ลูกมันดิ้นเห็นบ่ ขี้โผเปดออกไปคือจั่งงัวนี่ล่ะเห็นบ่นี่
อืม เนี่ยบ่ บ่เป็นตาผ่อนแรง
ดัน
อืม
ดันออกไป มันใกล้คลอดแล้วพี่น้อง
ท้องมันลงแล้วลงทั้งสองข้างเลย
อืม
อีกเจ็ดมื้อสิบมื้อ
ท้องเริ่มลงลูกก็เริ่มดิ้นแรงตัวใหญ่แล้วบ่ดันท้องแม่ไปทั่วทีป
เป็นตาตัวใหญ่แท้
อือฮึ เฮ้ยบำรุงอาหารบ่มึง
ตอนนี้เราก็
อู้อื้อ
ไหนไส พู้นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเคยเห็นแพะลูกมันดิ้นบ่นี่นี่เบิ่งเบิ่งนี่
เปิดโลกโลกออกเลย
โอ้ ดิ้นคืองัวล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวใหญ่เติบอยู่เดะนี่ เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง โอ้เบิ่งอิหยังเกาะอีโถบ่
เออมันตัว
โถโถให้เบิ่งแหน่โถ
หัวเพิ่นหรือหยังเพิ่นผู้เพิ่นเพิ่นมันสิอวยตินั่น
อืม เบิ่งพี่น้อง แพะแพะดิ้น
โอ้ยยันดันออกคักแต่ว่า
แพะลูกดิ้น โอ้โอ้โอ้หัว ดันลุกลักลุกลักเลยพุ่นน่ะ
<laughs> ดันจนท้องกันสวดโพโลเนาะ
อืม แพะดิ้นลูกดิ้นพี่น้อง
ดาราตัวที่สอง
อืม เบิ่งลูกแพะดิ้นเด้อไผบ่เคยเห็นหุ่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 นดันท้องแม่ออกมาโอ้
อืมแฮ่งแสดง
ดาราตัวใหม่ตัวนี้พุ่นน่ะ ดิ้นโผล่แม่ท้องเปเลียดเลยพี่น้องพุ่นพุ่น
จริงๆแต่
แม่ก็กินไปลูกก็ดิ้นไปพุ่นจักโตน้อนี่นี่แม่นสิสองโตพุ่นบ่พี่น้อง
ช่องแรก
ดันหน้าดันหลังท้องแรกเด้นี่ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะท้องเปเลียดเด้พุ่นน่ะ
ช่องแรกสองตัวเลย
อืม
อือโชว์กล้องคักแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ท้องเปเลียด
แฮ่งแต่ดิ้นให้
อืมดิ้นโชว์เลยว่ะ
ญี่ปุ่นก็ท่านดิน
นั่นดิ้นคือกันแต่มันบ่ดิ้นโชว์คือตัวนี้
อืม อืมโป่งๆไปเลย มันสิดิ้นข้างคืองัวล่ะเนาะดิ้นไปทางพุ่นนี่
อืม
ทางขวามือ
อืมสงสัยสิออกพร้อมๆกันล่ะสองตัวนี้
ทับอะไรกันเด้
มาทางผีก่อนพี่น้องทางผีมันไปพุ่นอืมมันสิย่างพี่น้องเบิ่งท่าย่างมันสิย่างจ่างๆขาดอก
คือมันย้านคือกัน
มันใกล้คลอดแล้ว
อืม
มัน
เคยออกพร้อมกัน
ทับเดือนเดียวกัน
น่ะพี่น้องแพะใกล้คลอดมันสิเป็นอาการจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายแพะคลอดให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ อีกบ่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งดอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อ มักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสงสัยฟาร์มแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า